ข้าพเจ้า นายวิศรุตเตชะมหาไพศาลกิจ จะรักคุณอนงค์ ตลอดไปจนชั่วชีวิตของผม
เออมีมีคนเห็นพี่ร้องไห้ในกอง แล้วก็ในห้องตัด เอากำไรด้วยนะ ไม่เอากำไรด้วย มันอาจจะเป็นหลาย ๆ อย่างปนกัน มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราได้กลับไปทำหนังอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่เราอินกับเรื่องสองคนนี้มาก เพราะเราแบบเรารักตัวละครอนงค์มากรักตัวละครโจมาก ก่อนนอนเราจะนึกถึงหนังทุกวันว่ามัน ว่ามันเป็นอย่างนี้ก่อนถ่าย คือเราอยู่กับมันตลอดเวลา แล้วมันมาถึงซีนบางซีนที่มันแบบ มัน connect กับเราอะอยู่ดีมันก็มา มันก็แบบร้องไห้แล้วก็เวลา cut cut ไม่ได้ต้องทำอย่างเงี้ยต้องบอกว่า cut แล้วก็เดินหนีไปเพราะว่าอาย
พี่เอสไม่เคยแบบโวยวายไม่เคยแบบ ไม่เคยโมโหอ่ะพี่เอสแบบ
พี่ก็จะนั่งแล้วพี่ก็จะแบบเนี้ย แล้วก็พูดกับตัวเอง ผ่าน <laughs> เราไม่เคยคิดว่ามีคนอื่นเห็นนะ
มีพี่ การที่พี่หลับตา มันไม่ได้แปลว่าไม่มีคนเห็น พี่แค่ไม่เห็นเขา
คือเคยติดตามผลงานของพี่เอสนะคะอย่างเรื่องแบบที่หนูชอบมากๆเลยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็คือเรื่องแฟนฉัน
สำหรับเรื่องแรกเราเราได้พี่เอสมาในรอบ สิบเจ็ด ปีอย่างเงี้ยอุ๊ยตายละไอ้แก่ไม่ตายอ่ะกลับมาแบบกับหนังที่เขาแบบว่าสร้างสรรค์ผลงานไว้แบบเนาะการันตีการถูกการันเตอร์ไปแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแฟนฉันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเพราะฉะนั้นก็คือสนุกแน่ๆโรแมนติกตลก comedy แน่ๆ
ชื่นชมนักแสดงคนอื่นๆที่แบบมาให้กำลังใจพี่เอสอ่ะอย่างที่เห็นในตัวอย่างก็จะมีพี่ซันนี่เนาะแล้วก็คุณพีคนะฮะแล้วก็ยายปอมแปม
งั้นอย่างเราเนี่ย เรียกแฟนกันแล้วใช่ไหม
มันมีความคิดช่วงหลังๆว่าผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นหนังรักสักเรื่องหนึ่งมานานแล้วอะไรเงี้ยพี่พอผู้กำกับเป็นแบบพี่เอสคมกฤษอะพี่สำหรับผมพี่เอสนี่เป็นผู้ชายที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตผมคนหนึ่งเลยนะพี่ โรแมนติกคอมเมดี้ผ่านสองมือผ่านแววตาผ่านหัวใจของพี่เอสนี่แม่งต้องแบบ แม่งต้องเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่ต่างออกไปอย่างแน่นอนอะไรเงี้ย
สิ่งที่สำคัญของเรื่องอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับฉากที่ใหญ่โต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ conflict ที่มันรุนแรง สิ่งที่ผมสนใจคือเมื่อเกิดปัญหากับตัวละครอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอันนั้นน่ะคือไคลแม็กซ์ของผมผมรู้สึกว่าแบบผมจะตื่นเต้นทุกครั้งเลยว่า เราเลือกให้ตัวตัวละครตัดสินใจแบบนี้คนดูจะรู้สึกแบบไหน แล้วหลังจากตัดสินใจไปแล้วเนี่ยผลที่เกิดขึ้นมันคืออะไรบ้าง มันก็เป็นสิ่งที่ที่ผมเชื่อในการทำหนังในแบบของผมนะครับ หนึ่งพฤษภาคมนี้อย่าลืมไปชมอนงค์ในโรงภาพยนตร์หนังที่โบเล่นเป็นผีจีเล่นเป็นคน แฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะ